สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับวิชาสังคมศึกษากับคุณครูยุทธพันธ์อีกครั้งนะครับในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนในสาระประวัติศาสตร์นะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับอาณาจักรสุโขทัยในประเด็นหัวข้อการตั้งถิ่นฐานก่อนอาณาจักรสุโขทัยและการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยครับเมื่อนักเรียนได้เรียนเรื่องนี้แล้วนะครับคุณครูก็หวังว่านักเรียนจะสามารถบรรลุมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดดังนี้ครับมาตรฐานส 4.3 ครับเข้าใจความเป็นมาของชาติไทยวัฒนธรรมภูมิปัญญาไทยมีความรักความภูมิใจและธำรงความเป็นไทย ในตัวชี้วัดนะครับม.1 ข้อที่1ครับอธิบายเรื่องราวทางประวัติศาสตร์สมัยก่อนสุโขทัยในดินแดนไทยโดยสังเขปครับ และเมื่อนักเรียนได้เรียนในเรื่องนี้แล้วนะครับคุณครูก็คาดหวังว่านักเรียนจะสามารถผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้ครับต่างๆดังนี้ได้ข้อแรกนะครับนักเรียนจะสามารถอธิบายนะครับความหมายและความสำคัญของการตั้งถิ่นฐานนะฮะก่อนอาณาจักรสุโขทัยได้ข้อที่2นะครับนักเรียนจะสามารถนะครับวิเคราะห์ปัจจัยที่ส่งผลที่ทำให้อาณาจักรสุโขทัยมีการเจริญเติบโตและแข็งแกร่งได้นะครับและประการสุดท้ายหรือข้อสุดท้ายเลยนะครับครูก็หวังว่านักเรียนเนี่ยจะเห็นความสำคัญและประโยชน์ของการศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของอาณาจักรสุโขทัยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนเมื่อเราได้นะครับเห็นมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดแล้วก็จุดประสงค์การเรียนรู้กันแล้วนะครับแล้วก็พอเห็นคร่าวๆแล้วว่าเราต้องเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้และทำกิจกรรมพร้อมๆกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับที่กิจกรรมแรกครับชื่อว่ากิจกรรมสังเกตภาพนะครับ สำหรับกิจกรรมสังเกตภาพนี้ครับคุณครูอยากจะชวนนักเรียนครับลองสังเกตภาพที่ครูเตรียมมาให้นะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรครับ ถ้าดูจากรูปทรงลักษณะใช่ไหมครับดูเหมือนไม่ใช่ศิลปะของไทยแท้เลยใช่ไหมครับดูเหมือนเป็นศิลปะที่เป็นโบราณและเป็นแคว้นของเพื่อนบ้านเราก็คือ ขอมใช่ไหมครับ เอ๊ะแล้วสถานที่นี้คือสถานที่ใดใครตอบได้บ้างครับ คำตอบก็คือวัด ศรีสวายจังหวัดสุโขทัยนะครับเอ๊ะนักเรียนครับแล้ววัดศรีสวายนี้นะครับมีความสำคัญหรือว่าสะท้อนให้เห็นอะไรเกี่ยวกับสุโขทัยบ้างนักเรียนทราบไหมครับจริงๆอยู่ในคำตอบที่ตอนแรกที่คุณครูนะครับชวนนักเรียนเนี่ยได้วิเคราะห์กันแล้วนั่นคือรูปร่างนะครับของศาสนสถานแห่งนี้ว่าดูไม่ใช่ไทยแท้ดูมีความเป็นเหมือนขอมใช่ไหมครับเหมือนเป็นทรงปราสาทขอมเลยนะครับจริงๆแล้ววัดศรีสวายเดิมเนี่ยนะครับถูกสร้างมานะครับ ไม่ได้เป็นของเรียกว่าของไทยแท้หรือของพุทธนะครับแต่ถูกสร้างตั้งแต่การมีอิทธิพลของขอมมันเบื้องต้นก่อนนะครับและในตอนแรกเนี่ยถูกสร้างมาเป็นลักษณะของการเป็นเทวาลัยสำหรับการบูชาเทพเจ้าในศาสนาฮินดูนะครับแต่ต่อมานะครับก็ถูกปรับเปลี่ยนมากลายเป็นวัดนะครับตรงนี้เองนะครับเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับอย่างหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าณดินแดนสุโขทัยแห่งนี้นะครับ ก่อนหน้าที่จะมีการตั้งเมืองนี้ขึ้นนะครับเคยได้รับอิทธิพลของอะไรครับของอาณาจักรขอมมาก่อนนั่นเองครับ และนักเรียนคิดว่าอาณาจักรสุโขทัยกำเนิดขึ้นได้อย่างไรครับเพื่อเรียนตอบคำถามนี้ได้นะครับคุณครูก็จะให้เวลานักเรียนนะครับประมาณ10นาทีนะครับในการไปศึกษานะครับรวบรวมข้อมูลนะครับก่อนที่จะมาใช้ข้อมูลเหล่านั้นนะครับในการร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้และทำกิจกรรมนะครับเพื่อหาคำตอบนะครับเกี่ยวกับการถือกำเนิดหรือการก่อตั้งนะครับอาณาจักรสุโขทัยและเรื่องของอะไรครับความเจริญของอาณาจักรสุโขทัยในเบื้องต้นนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนคงได้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการนะฮะก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยกันมาบ้างพอสมควรนะครับเดี๋ยวจะเอาข้อมูลนะครับที่ตอนนี้อยู่ในมือของนักเรียนเนี่ยนะครับไปใช้ในการทำกิจกรรมนะครับแล้วก็ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเพื่อเรียนรู้ในเรื่องราวของการกำเนิดขึ้นของอาณาจักรสุโขทัยกันนะครับ สำหรับสุโขทัยนะครับ มีการกล่าวถึงนะครับประวัติตามที่ได้พบหลักฐานนะครับกล่าวถึงการก่อตั้งนะครับว่ามีในยุคเริ่มต้นเลยเราเรียกว่ายุคราชวงศ์ศรีนาวนำถุมนะครับโดยกล่าวถึงเมืองนะครับที่ก่อตั้งบริเวณลุ่มแม่น้ำยมและแม่น้ำน่านนะครับที่ก่อตั้งขึ้นมาประมาณพุทธศตวรรษที่16นะครับถึง17ช่วงเวลานี้นะครับซึ่งได้ปรากฏในจารึกที่เรียกว่าจารึกวัดศรีชุมนะครับได้กล่าวถึงนะครับกษัตริย์ที่ปกครองในดินแดนแถบนี้หรือที่เรียกว่าดินแดนสุโขทัยนะครับก่อนจะมีการสถาปนาเป็นรัฐอิสระก็คือมีกษัตริย์พระนามว่าพ่อขุนศรีนาวนำถุมนะครับ นักเรียนครับหลังจากที่เราได้พูดถึงนะคะสุโขทัยในยุคราชวงศ์ศรีนาวนำถุมไปแล้วนะครับเราพบว่านะครับในสมัยหลังจากพ่อขุนศรีนาวนำถุมนะครับ สุโขทัยนะครับหรือบริเวณตรงแถบนี้นะครับก็ถูกนะครับชาวขอมนะครับได้มามีอิทธิพลอีกครั้งหนึ่งเราเรียกว่าขอมสบาดโขนลำพงนะครับหรือบางทีเรียกว่าโขนป่าดงเนี่ยนะฮะก็คือเป็นพวกชาวป่าที่สืบเชื้อสายจากพวกขอมเนี่ยนะครับมามีอิทธิพลในดินแดนแถบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ด้วยความร่วมมือนะครับของพระราชบุตรนะครับของพ่อขุนศรีนาวนำถุมก็คือพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราชนะครับร่วมกับพ่อขุนบางกลางหาวเจ้าเมืองบางยางนะครับทั้งสองพระองค์ได้ร่วมมือกันนะครับในการขับไล่พวกขอมสบาดโขนลำพงครับจนได้พ้นจากบริเวณแถบนี้ไปนะครับแล้วก็ทำไมครับได้เกิดการก่อตั้งราชวงศ์ใหม่ขึ้นมานั่นคือราชวงศ์พระร่วงนั่นเองครับ ซึ่งต่อมานะครับพ่อขุนศรีนาวนำถุมนะครับพระองค์ก็มีพระราชโอรสนะครับชื่อว่าพ่อขุนนะครับผาเมืองนะครับแต่ก็มีเหตุที่ว่าพ่อขุนผาเมืองเนี่ยนะครับไม่ได้มาครองราชย์บริเวณสุโขทัยนี้ต่อนะครับแต่มีกษัตริย์พระองค์ใหม่นะครับ ได้มาครองราชย์ในดินแดนแถบนี้แทนนะครับโดยกษัตริย์พระองค์นี้นะครับได้ปรากฏพระนามในจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับโดยกล่าวว่ามีพ่อขุนนะครับท่านหนึ่งนะฮะได้มาปกครองดินแดนบริเวณนี้นะครับต่อจากพ่อขุนศรีนาวนำถุมนะครับโดยพระองค์มีพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตนะครับทั้งนี้นะครับจากหลักฐานที่มีตอนนี้นะครับก็ทำให้เกิดนะครับข้อสรุปที่แตกต่างกันไปหลากหลายข้อสรุปเลยนะครับว่าเหตุใดนะครับพ่อขุนศรีอินทราทิตจึงได้มาครองเมืองสุโขทัยต่อจากพ่อขุนศรีนาวนำถุมนะครับบางก็ว่านะครับพ่อขุนทั้งสองก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตและพ่อขุนผาเมืองเนี่ยนะครับเป็นมิตรสนิทนะครับและอาจจะมีความสัมพันธ์ฉันเครือญาติกันนะครับจึงให้พ่อขุนศรีอินทราทิตเนี่ยได้มาครองเมืองนี้ต่อนะครับ บางก็ว่านะครับพ่อขุนบางกังหาวนะครับหรือต่อมาคือพ่อขุนศรีอินทราทิตเนี่ยได้สามารถรวบรวมนะครับเมืองสำคัญอื่นๆที่อยู่รายล้อมเมืองสุโขทัยเอาไว้ได้มากกว่าจึงมีอิทธิพลในบริเวณนี้มากกว่านะครับหรือในประเด็นสุดท้ายก็บอกว่าพ่อขุนผาเมืองนะครับอาจจะพึงพอใจกับการที่พระองค์เนี่ยจะครองอยู่ที่เมืองเดิมนะคือเมืองราชเนี่ยที่ไหมฮะมีความเจริญทัดเทียมสุโขทัยจึงไม่โปรดประสงค์ที่จะมาครองที่เมืองสุโขทัยนี้จึงให้พ่อขุนบางกลางหาวหรือพ่อขุนสิทธาทิตเนี่ยได้ครองที่เมืองนี้ไปนะครับ จากในสมัยของการที่พ่อขุนศรีอินทราทิตนะครับหรือพ่อขุนบางกลางหาวนี้ได้มาครองเมืองนะครับก็เกิดการเรียกนะครับยุคต่อมานะครับว่าอยู่ในสมัยของ ราชวงศ์พระร่วงนะครับซึ่งสมัยของราชวงศ์พระร่วงนี้นะครับก็มีพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับจำนวน9พระองค์ด้วยกันโดยเราพบว่านะครับพระมหากษัตริย์นะครับสุโขทัยเนี่ยมีการปกครองนะครับโดยใช้หลักเมตตาธรรมนะครับโดยในช่วงแรกนะครับก็ดำรงสถานะของการเป็นพ่อขุนนะครับแต่ต่อมาก็มีการเปลี่ยนเป็นธรรมราชานะครับซึ่งหมายถึงกษัตริย์ผู้ทรงธรรมนั่นเองนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วงกันนะครับ นักเรียนครับนักเรียนทราบไหมครับว่าอาณาจักรสุโขทัยมีลำดับผู้ปกครองพระองค์ใดบ้างและแต่พระองค์จะมีระยะในการปกครองเป็นอย่างไรครับครูเชื่อว่าคำตอบนี้นักเรียนหลายๆคนนะครับตอบได้อย่างแน่นอนเพราะว่าเราได้รวบรวมข้อมูลนะครับจากในขั้นตอนก่อนหน้านี้กันมาแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาร่วมกันไล่เรียงลำดับของพระมหากษัตริย์สมัยสุโขทัยกันนะครับ พระองค์แรกนะครับเป็นปฐมกษัตริย์นะครับก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตนะครับจากหลักฐานณตอนนี้ที่ปรากฏก็พระองค์จะเสวยราชย์นะครับในช่วงพ.ศ.นะครับ 1792 นะครับแต่ปีที่สิ้นสุดไม่ปรากฏนะครับ รัชสมัยต่อมาครับคือพ่อขุนบานเมืองนะครับ ต่อมาคือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับจากนั้นจึงเป็นสมัยของพระยาเลอไทยนะครับจากนั้นเป็นของสมัยของพระยาง้วนำถุมนะครับและต่อด้วยนะครับสมัยของพระมหาธรรมราชาที่1หรือพระยาลิไทย จากนั้นนะครับต่อด้วยสมัยของพระมหาธรรมราชาที่2และต่อด้วยสมัยของพระมหาธรรมราชาที่3นะครับพระยาไสลือไทยและสุดท้ายนะครับพระมหาธรรมราชาที่4ครับหรือบรมปานนะครับทั้งหมดนี้นะครับเป็นลำดับนะครับของพระมหากษัตริย์ในสมัยสุโขทัยนะครับทีนี้คุณครูก็ให้ข้อสังเกตนะครับว่าการที่เรียกว่าพระมหาธรรมราชาที่1 2 3 4ตรงนี้พระองค์ทรงตั้งชื่อเดิมหรอหรือว่ายังไงนะครับจริงๆแล้วนะครับพระนามเหล่านี้เป็นพระนามที่นักประวัติศาสตร์นะครับได้ใช้ในการเรียกนะครับเพื่อลำดับนะครับราชการเนี่ยในการศึกษาประวัติศาสตร์ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ จากการที่เราได้เรียนรู้นะครับว่าพระมหากษัตริย์ไทยนะครับในสมัยสุโขทัยเนี่ยมีกี่พระองค์นะครับและแต่พระองค์มีพระนามว่าอะไรกันบ้างแล้วมีลำดับการครองราชย์อย่างไรนะครับนักเรียนทราบไหมครับว่าพระมหากษัตริย์ไทยสมัยสุโขทัยนะครับแต่ละพระองค์มีพระราชกรณียกิจสำคัญอย่างไรบ้าง หลายคนคงจะตอบได้ใช่ไหมครับโดยเฉพาะองค์ที่โดดเด่นมากๆแต่หลายคนก็อาจจะยังไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวเรามาร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันนะครับ มาที่พระองค์แรกครับองค์ที่ได้รับว่าเป็นปฐมกษัตริย์นะครับของราชวงศ์พระล่วงเลยนะครับก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตนะครับพระองค์ก็มีพระราชกรณียกิจที่สำคัญนะครับก็คือทรงปราบปรามและรวบรวมเมืองต่างๆนะครับทั้งที่ใกล้และก็ไกลนะครับให้อยู่ในอำนาจของสุโขทัยนะครับและพระองค์นะครับทรงริเริ่มการประดิษฐานพุทธศาสนานะครับลัทธิลังกาวงศ์ ไว้ในอาณาจักรนะครับตรงนี้ก็เป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญนะของพระองค์ มาที่องค์ถัดมาครับคือพระองค์นี้ครับนักเรียนทราบไหมครับว่า พระราชานุสาวรีย์นะครับที่ปรากฏในภาพนี้นะครับเป็นของพระมหากษัตริย์พระองค์ใดนะครับและพระมหากษัตริย์พระองค์นี้มีพระราชกรณียกิจที่สำคัญอย่างไรบ้าง หลายคนคงตอบได้แน่เลยนะครับเพราะเราคงคุ้นนะครับคุ้นตากับภาพนี้เพราะปรากฏอยู่ในสื่อหนังสือเรียนนะครับหรือในเรียกว่าไหมฮะสถานที่ท่องเที่ยวที่บางคนอาจจะเคยท่องเที่ยวแล้วเห็นภาพนี้นะครับ อันนี้ก็คือพระราชานุสาวรีย์ของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์ก็คือการประดิษฐ์ลายสือไทยนะครับซึ่งต่อมาก็ได้พัฒนากลายเป็นอักษรไทยที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นั่นเอง แล้วพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนี้นะครับมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญเพียงแค่ประดิษฐ์ลายสือไทยหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่นะครับนักเรียน ได้ไหมฮะรวบรวมข้อมูลแล้วก็คงตอบได้เหมือนกันว่าคงไม่ใช่ไหมฮะมีด้านไหนบ้างครับด้านแรกเลยคือด้านการเมืองครับพระองค์นะครับถือว่าเป็นนักรบที่มีความสามารถนะครับมีจารึกปรากฏว่าพระองค์เคยไปรบกับเจ้าเมืองฉอดนะฮะแล้วก็ทรงชนะมานะครับพระองค์ทรงเป็นนักปกครองที่ดีนะครับจากการที่พระองค์ทำไมครับมีเรื่องของการปกครองแบบพ่อปกครองลูกใช่ไหมมีความใกล้ชิดกับอะไรครับประชาชนในเมืองสุโขทัยนะครับอย่างที่ปรากฏในอะไรครับ ศิลาจารึกว่ามีกระดิ่งแขวนไว้หน้าประตูเมืองใช่ไหมครับใครไหมครับใครมีเรื่องเดือดร้อนก็มาสั่นกระดิ่งร้องทุกข์ร้องความได้นั่นเองนะครับ พระองค์นะครับเป็นนักการทูตที่ชาญฉลาดนะครับอันนี้เห็นได้จากการที่พระองค์นะครับตามตำนานแล้วพระองค์เนี่ยทำไมฮะมีความสัมพันธ์อันดีกับรัฐที่ใกล้เคียงและเป็นรัฐใหญ่นะครับไม่ให้เป็นลักษณะของการเป็นมิตรไมตรีต่อกันไม่เป็นคู่ขัดแย้งนะครับก็คือรัฐล้านนานั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพระองค์ก็ไปเป็นมิตรสหายกับใครครับพระยา มังรายนะครับเจ้าเมืองเชียงใหม่นะครับกับอีกคนนึงก็คือพญางำเมืองนะครับเจ้าเมืองแคว้นพะเยานั่นเองนะครับ นอกจากนี้ครับพระองค์ยังทรงวางรากฐานความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมนะครับอย่างแรกเลยพระองค์ทรงเป็นอะไรฮะอัครศาสนูปถัมภกนะครับมีการทำนุบำรุงพุทธศาสนานะครับโดยมีการปรากฏว่าพระองค์เนี่ยจะไปนั่งอยู่บนพระแท่นมนังคศิลาอาสน์นะครับในช่วงของวันพระวันธรรมสวนะใช่ไหมครับตรงนี้และนอกจากนี้นะครับพระองค์ยังทรงอบรมเผยแผ่หลักธรรมศาสนานะครับมีการสร้างศาสนวัตถุนะครับแล้วก็ศาสนสถานจำนวนมากเลยและนะครับสิ่งสุดท้ายเลยพระองค์นะครับได้ทรงประดิษฐ์อักษรที่เรียกว่าลายสือไทยนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพนะครับพระราชานุสาวรีย์ของพระองค์นะครับส่วนอีกภาพหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นภาพนะครับที่ได้มีการถอดมาจากอะไรครับหลักศิลาจารึกหลักที่1นั่นเองนะครับก็ปรากฏนะครับตัวอักษรที่เรียกว่าลายสือไทยตรงนี้นะครับ เกิดขึ้นซึ่งต่อมาอักษรหรือลายสือไทยเนี่ยนะครับก็ค่อยๆพัฒนากลายเป็นตัวอักษรที่เราใช้ในทุกวันนี้นั่นเองครับ ถัดมานะครับมาที่พระมหากษัตริย์ที่มีผลงานโดดเด่นอีกพระองค์หนึ่งครับก็คือพระมหาธรรมราชาที่1นะฮะหรือพระยาลิไทยนะครับ พระองค์นะครับมีผลงานที่โดดเด่นหรือมีพระกรณียกิจที่สำคัญได้แก่ทรงปฏิบัติเป็นแบบอย่างเกี่ยวกับการเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีนะครับพระองค์เนี่ยได้มีการเสด็จออกผนวดนะครับและทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภกของศาสนานะครับจากนั้นนะครับพระองค์ก็มีการสร้างพระอารามสถูปเจดีย์นะครับแล้วก็พระพุทธรูปจำนวนมากเลยนะครับในรัชสมัยของพระองค์ นอกจากนี้นะครับพระองค์ยังมีบทบาทนะครับในการส่งเสริมเรื่องของด้านการเมืองสุโขทัยนะครับเช่นมีการส่งนะครับพระเถระสำคัญไปเผยแผ่พุทธศาสนานะครับและนอกจากนี้พระองค์ก็มีการพระราชนิพนธ์นะครับวรรณกรรมทางศาสนานะครับหลายเล่มนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของไตรภูมิพระล่วงหรือเรียกว่าเตภูมิกถานั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพนะครับพุทธรูปที่สำคัญที่ถูกสร้างในสมัยพระองค์นะครับแล้วก็อันนี้ก็ เป็นภาพนะฮะหนังสือไตรภูมิพระร่วงนี้เป็นฉบับที่พิมพ์ใหม่นะฮะแต่เรื่องราวที่ถูกตีพิมพ์ใหม่เนี่ยจริงๆเรื่องราวนี้ถูกแต่งตั้งแต่สมัยของพญาลิไทยเลยนะครับซึ่งเป็นการบอกเล่าถึงอะไรฮะสามโลกนะครับว่ามีการเวียนว่ายตายเกิดอย่างไรแต่ละคนจะไปเกิดที่โลกไหนด้วยเหตุหรือการกระทำอย่างไรนะฮะตรงนี้นะครับก็ส่งผลต่อสังคมสุโขทัยนะครับในแง่ที่ว่าทำให้คนเนี่ยไม่กล้าที่จะประพฤติสิ่งที่มองว่าเป็นสิ่งที่ผิดที่บาปนะครับจะทำแต่สิ่งที่ดีนะครับเพื่อให้เกิดในชั้นภูมิที่สูงๆขึ้นนั่นเองครับ มาที่พระมหากษัตริย์พระองค์สุดท้ายนะครับคือพระมหาธรรมราชาที่3นะครับไสลือไทยตรงนี้สุดท้ายที่ว่านี่หมายถึงสุดท้ายเราเป็นตัวอย่างของการวิเคราะห์กันนะครับแต่ไม่ใช่สุดท้ายของในสมัยสุโขทัยนะครับ พระองค์มีบทบาทนะฮะในเรื่องของการขยายอาณาเขตนะฮะโดยรวบรวมความเป็นปึกแผ่นในลุ่มน้ำยมนะฮะแม่น้ำน่านแล้วก็แม่น้ำป่าสักนะครับก็คือมีการแผ่อิทธิพลเนี่ยไปอย่างกว้างขวางเลยนะครับและนอกจากนี้นะครับพระองค์ทรงทำนะฮะให้สุโขทัยเนี่ยกลับมาเป็นรัฐอิสระได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่อยู่ภายใต้การปกครองของรัฐอื่นๆในช่วงหนึ่งนะครับและพระองค์นะครับก็ทำไมครับทรงเจริญสัมพันธไมตรีนะครับกับกรุงศรีอยุธยานะครับในฐานะฉันมิตรนะครับแทนที่จะเป็นการเป็นคู่ขัดแย้งกัน นักเรียนครับจากการประกอบพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ในสมัยสุโขทัยนะครับดังตัวอย่างที่เราได้วิเคราะห์กันไปเมื่อสักครู่นะครับก่อให้เกิดผลดีต่ออาณาจักรสุโขทัยอย่างไรกันบ้างครับ นั่นก็เห็นว่าพระมหากษัตริย์แต่พระองค์นะครับก็ทำไมครับจะมองว่าทำไมฮะทรงทำแต่สิ่งที่นำพาเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยฮะมาสู่สุโขทัยใช่ไหมครับพยายามให้สุโขทัยเนี่ยเป็นรัฐที่มีความมั่นคงมีความเจริญนะครับฉะนั้นตรงนี้นะครับก็ล้วนแต่เป็นผลของพระราชกรณียกิจทั้งนั้นเลยนะครับ สำหรับปัจจัยนะครับที่ช่วยส่งเสริมให้สุโขทัยนะครับมีการเจริญเติบโตและแข็งแกร่งนะครับประกอบด้วยหลายปัจจัยเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีปัจจัยใดกันบ้างนะครับปัจจัยในข้อแรกนะครับก็คือความสามารถในการทำสงครามของกษัตริย์และพระราชวงศ์นะครับตรงนี้จะเห็นได้จากอะไรครับในบทเรียนก่อนหน้านี้ที่เราวิเคราะห์กันมานั่นเองนะครับเรื่องเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจนะครับของพระมหากษัตริย์ของสุโขทัยนะครับว่าแต่พระองค์เนี่ยก็จะมีความชำนาญความเก่งเรื่องของอะไรครับของการรบนะครับก็ส่งผลให้เรื่องของนะฮะอาณาเขตของเราเนี่ยมีการแผ่ขยายไปอย่างกว้างขวางนะครับ ถัดมานะครับเป็นความสามารถในการดำเนินนโยบายกระชับความสัมพันธ์กับรัฐใกล้เคียงนะครับเราพบว่าสุโขทัยนะครับใช้รูปแบบของการมีความสัมพันธ์แบบรัฐอิสระต่อกันนะครับเป็นลักษณะของการมีความสัมพันธ์แบบเครือญาตินะครับผ่านการแต่งงานกันนะครับแล้วก็นะครับสุโขทัยเองพยายามดำเนินนโยบายนะครับที่จะทำให้เมืองต่างๆนะครับมีลักษณะของการเป็นอะไรครับเป็นมิตรไมตรีต่อกันนะครับตัวอย่างเช่นอยุธยาเนี่ยในตอนแรกอาจจะเป็นคู่ขัดแย้งกันนะฮะแต่ตอนหลังนะครับก็ใช้ความสัมพันธ์การเป็นเครือญาติผ่านการแต่งงานกัน ถัดมานะครับเป็นความร่วมมือร่วมใจของไพร่ฟ้าของและประชาชนนะครับในเมืองสุโขทัยที่มีส่วนช่วยนะครับในการที่จะทำให้สุโขทัยนั้นนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับแน่นอนครับนอกเหนือจากการที่มีกษัตริย์ที่เข้มแข็งหรือการเป็นผู้นำที่ดีแล้วนะครับการมีประชาชนนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับและทำกิจการหน้าที่ของตนเองเนี่ยอย่างสุดกำลังความสามารถก็เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสุโขทัยให้มีความเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจและสังคมนั่นเอง ประเด็นถัดมานะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเอาใจใส่นะครับในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะฮะให้แก่ประชาชนนะครับตรงนี้จะสะท้อนนะครับให้เห็นนะครับผ่านข้อความในหลักศิลาจารึกนะครับที่บอกว่าไพร่ฟ้าหน้าใสการที่มีไพร่ฟ้าหน้าใสนี้ได้ก็แสดงว่านะครับผู้ปกครองนะครับหรือกษัตริย์ในสมัยสุโขทัยนี้เอาใจใส่นะครับในการจะดูแลทุกสุขของประชาชนนะครับของตนเอง และ ประเด็นสุดท้ายนะครับที่เป็นปัจจัยที่ส่งเสริมให้เกิดความเจริญเติบโตนั่นก็คือเรื่องของความสามัคคีนะครับในหมู่พระราชวงศ์และก็ขุนนางฉะนั้นในประวัติศาสตร์ที่ยาวนานของสุโขทัยนี้นะครับเราจะไม่พบเรื่องของการที่มีก่อเกิดการกบฏนะครับหรือการแย่งชิงราชสมบัติกันนะครับอันนี้คือตามหลักฐานที่พบณตอนนี้นะครับ จากปัจจัยทั้ง5สิ่งนี้นะครับเป็นปัจจัยหลักๆนะครับที่ช่วยส่งเสริมนะครับให้สุโขทัยนะครับมีการเจริญเติบโตนะครับอย่างมั่นคงแล้วก็แข็งแกร่งนะครับ จากความเจริญตรงนี้เองนะครับก็ส่งผลเรื่องต่อเรื่องของอาณาเขตของสมัยสุโขทัยนะครับนักเรียนทราบไหมครับว่าอาณาจักรสุโขทัยนะครับมีอาณาเขตติดต่อกับรัฐใดบ้างครับ หลายคนคงจะตอบกันได้นะครับแต่หลายคนคงยังตอบไม่ได้กันนะครับคุณครูมีตัวช่วยครับนั่นก็คือภาพแผนที่นี้ครับแผนที่นี้นะครับแสดงอาณาเขตของสุโขทัยไว้ว่าอย่างไรครับนักเรียน โอ้ดูจากแผนที่นี้พื้นที่ของสุโขทัยดูกว้างใหญ่มากเลยใช่ไหมครับดูกินในหลายๆพื้นที่เลยใช่ไหมอาจจะมีบางส่วนที่ครอบคลุมไปมากกว่าไทยในปัจจุบันนี้นะฮะแต่หรือบางส่วนอาจจะไม่ใช่ดินแดนไทยในปัจจุบันนี้ก็มีใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้ใช่อาณาเขตของสุโขทัยตั้งแต่เริ่มต้นไหมคำตอบคือยังไม่ใช่นะครับเป็นยุคในสมัยหลังนะครับ แล้วอาณาเขตของสุโขทัยในแต่ละช่วงนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์และร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ เรามาที่ยุคแรกเลยนะครับนั่นคืออาณาเขตของอาณาจักรสุโขทัยเมื่อแรกสถาปนานะครับเราพบว่ามีศูนย์กลางของการปกครองนะครับก็คืออยู่ที่กรุงสุโขทัยนะครับและมีเมืองคู่แฝดนะครับนั่นคือ เมืองศรีสัชนาลัยนะครับซึ่งอยู่ทางด้านตอนเหนือกว่านะครับ และนอกจากนี้ก็จะมีอาณาเขตที่ติดต่อนะครับยังดินแดนต่างๆนะครับก็คือทางด้านตะวันออกนะครับจะติดกับเมืองทุ่งยั้งนะครับเมืองบางยางนะครับแล้วก็เมืองสอลวงสองแควนะครับ ทางตอนใต้นะครับจะติดกับ เมืองพระบางนะครับหรือปากน้ำโพในปัจจุบันนี้ และทางด้านทิศตะวันตกนะครับจะติดกับนครชุมนะฮะอันนี้ก็คืออาณาเขตของสุโขทัยเมื่อแรกสถาปนานะครับแต่ต่อมานะครับเมื่อสุโขทัยมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนักเรียนทราบไหมครับว่าอาณาเขตติดต่อของสุโขทัยนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรและไปติดต่อกับรัฐใดบ้างครับ อย่างที่เราได้วิเคราะห์เรื่องของพระราชกรณียกิจของพ่อขุนรามคำแหงมาแล้วพระองค์ทรงเป็นนักรบที่เก่งกาจฉะนั้นพระองค์จึงสามารถขยายดินแดนของสุโขทัยให้ไหมครับให้แผ่กว้างไปยิ่งขึ้นนะครับฉะนั้นอาณาเขตของสุโขทัยในสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะครับโดยทางทิศเหนือนะครับไปติดกับหัวเมืองเหนือเลยก็คือเมืองแพร่เมืองน่านเมืองพลั่วแล้วก็เมืองชวาซึ่งปัจจุบันนี้เมืองชวาเนี่ยไม่ใช่ชวาที่อยู่ทางใต้นะครับของไทยเราแต่หมายถึงเมืองหลวงพระบางนั่นเอง ทางทิศตะวันออกนะครับอาณาเขตไปติดกับเมืองสอนลวงสองแควนะครับตรงนี้ ถัดมานะครับในทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับไปติดกับหลายเมืองเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองปากยมเมืองลุมบาจายนะครับเมืองเวียงจันทร์แล้วก็เมืองเวียงคำนะครับ ในขณะที่ทิศใต้นะครับติดกับเมืองพระบางเมืองแพร่สุพรรณบุรีราชบุรีเพชรบุรีนะครับแล้วก็มีอิทธิพลไปถึงหัวเมืองทางด้านตอนใต้คือนครศรีธรรมราชด้วย นะครับส่วนทางด้านทิศตะวันตกนะครับก็ไปมีอิทธิพลนะฮะแล้วก็มีอาณาเขตติดต่อกับเมืองตราดเมืองฉอดแล้วก็เมืองมอญนะครับ ฉะนั้นนะครับเราก็จะเห็นว่าอาณาเขตติดต่อนะครับในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนี้มีอาณาเขตที่กว้างขวางไปยิ่งขึ้นนะครับ แล้วอาณาเขตนี้ยังคงอยู่ต่อไปไหมครับ นักเรียนคิดว่าหลังจากสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชแล้วอาณาเขตของสุโขทัยเป็นอย่างไรครับ เราก็พบว่าในบางช่วงสมัยก็จะมีอาณาเขตที่กว้างใหญ่ขึ้นไปนะฮะแต่บางยุคสมัยที่สุโขทัยอ่อนแอก็จะมีอาณาเขตที่เล็กลงมานะครับดังแสดงในภาพแผนที่นี้นะครับ แผนที่นี้นะครับก็เป็นอาณาเขตของอาณาจักรสุโขทัยนะครับในสมัยหลังพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับถามว่าอาณาเขตนี้นะครับคงอยู่เท่านี้เสมอไปไหมไม่นะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงและยุคเวลาแต่ละสมัยนะครับเราสามารถแบ่งได้ยุคสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญเนี่ยนะครับ3ยุคด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยคือในสมัยของพระมหาธรรมราชาที่1หรือพระยาลิไทยนะครับเราพบว่าขนาดนะครับมีความไปใกล้เคียงกับระยะแรกของการก่อตั้งก็คือมีเฉพาะบริเวณตอนล่างของลุ่มแม่น้ำยมแม่น้ำน่านแม่น้ำปิงและแม่น้ำวังแค่นี้นะครับนั่นหมายความว่าช่วงนั้นสุโขทัยไหมครับมีอิทธิพลต่อดินแดนและอื่นๆเนี่ยน้อยลงนะครับขนาดอาณาเขตจึงเล็กลงมาต่อมานะครับในสมัยของมหาธรรมราชาที่2นะครับสุโขทัยนี้นะครับมีอำนาจที่เรียกว่าอ่อนแอไปมากเลยนะครับจึงถูกอยุธยานะครับที่มีอิทธิพลมากกว่านะครับแบ่งแยกดินแดนของสุโขทัยออกเป็น2แคว้นหรือ2ส่วนนะครับโดยแบ่งออกทางด้านตะวันตกนะฮะกลุ่มทางด้านตะวันตกก็คือตามลำน้ำปิงนะครับโดยมีศูนย์กลางที่กำแพงเพชรนะครับแล้วก็ทางด้านตะวันออกนะครับก็คือลำน้ำยมและน่านนะครับมีศูนย์กลางอยู่ที่พิษณุโลกนะครับเรียกง่ายๆคือในสมัยนั้นอยุธยาเนี่ยเข้มแข็งกว่านะครับจึงมามีอิทธิพลเหนือสุโขทัยและนะครับลดบทบาทของสุโขทัยของการเป็นเมืองศูนย์กลางของบริเวณนี้เนี่ยให้กลายเป็นแค่หัวเมืองนึงนะครับที่อยู่เป็นทางด้านหัวเมืองเหนือของอาณาจักรอยุธยานั่นเองครับ แต่ต่อมานะครับในสมัยของพระมหาธรรมราชาที่4นะครับดินแดนสุโขทัยนี้ก็ยิ่งถูกแบ่งไปอีกนะครับกลายเป็น4เขตก็คือพิษณุโลกนะครับสุโขทัยเฉลียงแล้วก็ชากังลาวเรียกง่ายคือถูกลดบทบาทกลายเป็นแค่หัวเมืองย่อยๆนะครับไม่ได้เป็นแคว้นใหญ่ดังแต่เดิมนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เราได้เรียนนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการสถาปนานะครับ อาณาจักรสุโขทัยนะครับแล้วก็เรื่องราวของพระมหากษัตริย์นะครับของสุโขทัยว่ามีกี่พระองค์ที่ปกครองอาณาจักรสุโขทัยมาบ้างและในสมัยแต่ละพระองค์นั้นมีพระกรณียกิจอย่างไรที่สำคัญนะครับจนเรื่องสุดท้ายที่เมื่อกี้เราเพิ่งพูดกันจบไปนะครับก็คือเรื่องของอาณาเขตของสุโขทัยเราก็จะเห็นว่าตลอดระยะนะครับเวลายาวนานของสุโขทัยในแต่ละช่วงสมัยนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปโดยตลอดแต่เหตุผลของการเปลี่ยนแปลงนั้นก็จะมีสาเหตุปัจจัยที่ส่งผลและสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็จะเป็นผลกระทบต่อมาในยุคหลังๆนั่นเองนะครับ เพื่อนักเรียนนะครับจะได้เข้าใจบทเรียนนี้มากยิ่งขึ้นนะครับคุณครูก็มีกิจกรรมนะครับมาชวนให้นักเรียนเนี่ยได้ลองปฏิบัติกันนะครับเพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะครับในชื่อหัวข้อกิจกรรมที่ว่าสืบตำนานสร้างเมืองสุโขทัยนะครับให้นักเรียนนะครับใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับที่เราได้เคยเรียนมาแล้วนะครับในการศึกษาเกี่ยวกับการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยนะครับโดยใช้หลักฐานประวัติศาสตร์นะครับพร้อมระบุเหตุผลประกอบแนวคิดของการสถาปนาสุโขทัยนะครับที่นักเรียนเลือกมาศึกษาว่าเหตุใดนักเรียนจึงเลือกแนวทางหรือว่าความเชื่อนี้มาอธิบายนะครับว่าสุโขทัยน่าจะเกิดขึ้นจากเหตุผลนี้กันแน่นะครับ จากนั้นนะครับนักเรียนก็นำเสนอข้อมูลจากการที่เราได้ศึกษาและวิเคราะห์มาตรงนี้นะครับในรูปแบบของสื่อนำเสนอไม่ว่าจะเป็นอินโฟกราฟิกก็ได้หรืออาจจะเป็นโปสเตอร์นะครับหรือบางคนอาจจะทำเป็นวิดีโอคลิปก็ได้ จากนั้นนักเรียนก็ตรวจสอบความรู้นะครับและข้อมูลให้ถูกต้องก่อนจะไปเผยแพร่นะครับและร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆคนอื่นในห้องเรียนของเราหรือโรงเรียนอื่นๆว่าเอ๊ะนักเรียนเลือกแนวทางนี้มาเพราะเหตุผลนี้นะบางคนอาจจะเลือกเหตุผลเดียวกันนะคะหรือแนวทางที่แตกต่างกันไปจะได้เรียนรู้ความคิดเห็นที่หลากหลายนะครับโดยทีนี้นะครับเราจะเรียนรู้แลกเปลี่ยนกันยังไงก็ผ่านสื่อช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook หรือ Instagram นะครับก่อนจบคลิปกันนะครับนักเรียนครูก็มีคำถามถามนักเรียนครับว่านักเรียนได้เรียนรู้อะไรจากบทเรียนเรื่องการตั้งถิ่นฐานก่อนอาณาจักรสุโขทัยและการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยกันบ้างครับ คุณครูก็หวังว่านักเรียนนะครับจะพอสรุปกันได้นะครับว่าก่อนการตั้งถิ่นฐานของอาณาจักรสุโขทัยนะครับดินแดนแถบนี้ของไทยเราเนี่ยเคยอยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรโบราณก็คืออาณาจักรขอมใช่ไหมครับแต่ต่อมานะครับก็มีกลุ่มคนนะครับที่มีอิทธิพลนะครับได้ขับไล่นะครับชาวขอมออกไปแล้วก็ก่อตั้งเมืองสุโขทัยขึ้นมานะครับก็คือกลุ่มคนของเรียกว่าราชวงศ์นะฮะศรีนาวนำถุมใช่ไหมครับและต่อมาก็ถูกโอนให้สู่ราชวงศ์ที่เรียกว่าพระร่วงนะครับโดยมีพ่อขุนสินธาทิตนะครับหรือพ่อขุนบางกลางหาวนะครับเป็นปฐมกษัตริย์แล้วก็ได้สร้างสรรค์นะครับความเจริญนะครับให้แก่อาณาจักรสุโขทัยนะครับจนสุดท้ายก็เสื่อมลงนะครับและกลายเป็นหัวเมืองหนึ่งนะครับของอาณาจักรอยุธยาที่มันมีอิทธิพลในช่วงภายหลังนั่นเองครับ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะมีความสนุกนะครับและได้รับความรู้นะครับจากการเรียนรู้เรื่องของการสถาปนากรุงสุโขทัยนะครับตรงนี้เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนเราเรียนเรื่องนี้นะคะเกี่ยวกับสุโขทัยเป็นเรื่องแรกหวังว่านักเรียนก็อยากจะเรียนเรื่องของสุโขทัยในเรื่องอื่นๆต่อไปใช่ไหมครับ เอาละครับในครั้งหน้าเราจะเรียนเรื่องราวเกี่ยวกับสุโขทัยเรื่องใดนั้นนะครับนักเรียนอดใจรออีกนิดนึงนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ